ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้า มันจะเป็นนานกว่า 2 อาทิตย์ เขาก็จะเรียกมันว่าโรคสำหรับนิกกี้นะ โดยส่วนตัว ไม่มีคำว่าโรคซึมเศร้า จริงๆแล้วมันเป็นเพียงสภาวะทำไมมันถึงนาน เพราะมึงไม่ได้แก้เหตุไงเล่า มันก็เลยนานนึกออกปะมันก็เลยเศร้านานกว่าปกติ แล้วเมื่อไหร่ที่พอมันเศร้านานคุณก็เลยบัญญัติขึ้นมาว่ามันเป็นโรคเลยแล้วกัน แล้วก็เอายาไปกินนะ คือจ่ายยาแล้วก็จบจ่ายยาแล้วก็จบอย่างเงี้ย ถ้าเรียกสภาวะโอเค แต่ถ้าเรียกว่าโรคนิกกี้รู้สึกว่ามันจับต้องยากอะคือถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราเป็นโรคเบาหวาน อ๋อโอเค ตับอ่อนกูมีปัญหา ตับอ่อนกูมีปัญหากูเลยต้องฉีดอินซูลินอย่างเงี้ยโอเคนึกออกว่าเรียกว่าโรคได้ เพราะมันมีความผิดปกติ แต่ทีนี้คือในความผิดปกติทางจิตอะมันเอาอะไรมาวัดว่าแบบว่าเป็นโรคแล้ววะต่อมมันผิดปกติเหรอถ้าต่อมมันผิดปกติแปลว่าจริงๆแล้วคุณเกิดมาต่อมตัวนี้ผิดปกติอันนั้นอะเป็นโรคคนชอบบอกว่าหมอชอบบอกว่า สภาวะซึมเศร้ามันเกิดจากการที่สารสื่อประสาทในสมองมันไม่เท่ากันมันไม่ balance มันนู่นนี่นั่นก็แน่ดิมันไม่ balance เพราะว่ามึงเศร้าอยู่อะมันจะเอาเอนโดรฟินที่ไหนมาหลั่งอะ